ไข่
กระเทียมโทนหั่นครึ่งเหรอ อืม ไอ้นั่นลงไปในไข่เยอะ
เอาอะไรล่ะหอมกระเทียม สวัสดีค่ะ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ FC ที่ ขอครูตั๊กมามะระผัดไข่กระเทียมดองนะคะครูตั๊กก็จะทำให้ดูนะคะเป็นเมนูง่ายๆนะคะมะระกระเทียมผัดไข่กระเทียมดองนะคะค่ะมะระผัดไข่กระเทียมดองนะก่อนอื่นเราต้องดูที่การเลือกมะระก่อนนะคะมะระขาวค่ะขาวน่าทานมากเลยค่ะแล้วก็ เวลาเลือกนะคะ ให้เลือกลูกเนี่ยค่ะพอดีแล้วก็อวบๆหน่อยนะคะนิดนึงแล้วก็ขาวมันจะได้ไม่ต้องขมมากนะคะเนี่ยค่ะมะระของครูตั๊กผัดแค่ ลูกเดียวพอนะคะผัดใส่ไข่นะคะใส่กระเทียมดองแล้วก็การทำนะคะครูตั๊กก็จะตัดนะคะตัดหัวตัดหางนะคะ นะคะตัดหัวตัดหาง ตัดนะคะ นะคะ มันอ่อนมากนะคะมะระเนี่ยไม่แก่นะคะเนี่ย แล้วก็จะแบ่งครึ่งนะคะ เห็นไหม มะระ ไม่แก่เลยกำลังกินเลย งามงาม ผิวนะคะ ขรุขระแล้วก็ไม่ต้องเอาตัว งอๆนะเอา ลูกตรงๆนะคะ เราจะทำยังไงผัดยังไงไม่ให้ขมนะคะก่อนอื่นครูตั๊กขอ ใส่น้ำนะคะ จะหั่นแล้วก็จะเอาแช่น้ำเกลือนะคะ ใส่น้ำเกลือ1ช้อนชานะคะ เพื่อที่จะเอามะระแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มะระมัน สดอยู่เสมอ เขียวนะคะ ครูตั๊กก็จะเอาช้อนเนี่ยควักไส้มันออกมานะคะ จะเอามีดทำก็ได้นะ แต่ครูตั๊กเอาถนัดช้อนนะคะ เอาตรงไส้ในมันออกนะเพื่อที่จะไม่ให้มันขมมากนะคะนะ แต่เขาบอกว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาก็น่าจะใช่อยู่นะ <laughs> มันคงจะมีขมนิดๆนะคะ
หั่นเสร็จแล้วใช่ไหม อืม
คุณตั๊กก็หั่นเรียบร้อยเอาไอ้ไส้ในมันออกเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย อ่อนมากเลยค่ะแล้วคุณตั๊กก็จะหั่นนะคะหั่นแล้วแช่น้ำเกลือนะคะ หั่นพอดีคำนะคะ กรอบมากเลยค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ มะระ ขาวน่าทานนะคะ
ครูตั๊กเขาเป็นชอลิ้วเฮียงฮะ เพื่อนรู้จักไหมชอลิ้วเฮียง หนังกำลังภายในเขาเรียกว่าลิดมีดสั้น
ก็ถนัดมีดเล่มนี้แล้วมันคม
มี อีโต้มีมีดใหญ่มีดยาวอะไรไม่
ไม่เอาชอบมีดนี้
ก็ต้องเรียกใหม่ว่าชอลิ้วเฮียง
มันถนัดมือ มันถนัดมือแล้วก็เรามันก็คมมากเลยถึงมันเล็กแต่มันก็คมตั๊กก็จะคลุกเคล้าเกลือนะคะน้ำเกลือแล้วคุณตั๊กก็จะเอาไปลวกกันนะคะไปลวกก่อนผัดนะคะแป๊บหนึ่ง
อืม อืม
นะคะโอ้ยน่าทานมากเลย มะระงามงาม ตักแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดับความขมใช่ไหม
ใช่
ขั้นตอนนี้
พอจะไปลวกนะคะคุณตั๊กก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ
อ๋อ
เพื่อที่จะมันกรอบนะคะ
ให้มันสวยกรอบ
คุณตั๊กก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ คุณตั๊กก็จะเอามะระนะคะ ลวก น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนๆนะคะ
ลวกแล้วเนาะ
น็อกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ลวกน้ำพับหนึ่งนะคะ
อากาศร้อนนะน้ำแข็งละลายเร็ว ใส่ไปแป๊บเดียว
คุณตั๊กก็จะน็อกน้ำเย็นนะคะ ครูตั๊กก็ ลวกมะระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียวสดน่าทานมากเลยค่ะนะคะ
นอกน้ำเย็นด้วย
นอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
สีสวย
สีสวยค่ะ
มันจะยังไง ไม่ขม
ไม่ขมแล้วก็กรอบสียังเขียวอยู่ตลอดนะคะ
กรอบสีสวย อืม
มาดูเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะ มีกระเทียมดองนะคะ ครูตั๊กก็ใส่กระเทียมดองด้วยค่ะ แล้วก็กระเทียมไทยทั้งกระเทียมไทยกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็ไข่
สับ
โขกนะคะ ไข่สีฟอง ครูตั๊กก็จะมาปรุงไข่ก่อนนะคะ ไข่ครูตั๊กใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ช้อน ตามด้วยไข่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ปรุงไปในตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ 1ช้อนนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ ใส่พริกไทยหน่อยเพราะว่าโควิด
ใส่เยอะๆไปเลย
แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก เพราะผักมันจะอร่อยกรอบอยู่แล้วค่ะ แล้วเราจะเอาความหอมจากการเจียวกระเทียมโปะหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ คุณตั๊กก็จะทำให้ FC ดูนะคะ จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ก็เจียวกระเทียมก่อนค่ะ คุณตั๊กใส่ทั้งกระเทียมไทยกระเทียมจีนนะคะ เจียวกระเทียมใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนนี้ก็ไปไฟอ่อนๆนะคะ เจียวกระเทียมจะได้หอม
เอาขึ้นได้แล้วเดี๋ยว พอแล้ว มัน
เอากระเทียมไว้โรยหน้านะคะ
ใช่ เหลือไว้ผัด
ต่อไปกระเทียมที่เหลือคุณตั๊กก็จะทำไข่นะคะ ทอดไข่ค่ะ เจียวไข่นะคะ นี่ค่ะ คุณตั๊กก็จะใส่มะระนะคะ ใส่มะระลงไปเลย ไข่ ก็จะหอมนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ
มะระก็น้ำเยอะเหมือนกันนะ
ไข่ก็ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ พอไข่สุกแล้วนะคะ ครูตั๊กก็จะใส่กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมโทนหั่นครึ่งนะ น่ากิน
ตั๊กไม่ปรุงนะครูตั๊กปรุงใส่ไข่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ใส่ไข่นั่นค่ะ
รสชาติอยู่ในไข่แล้ว
รสชาติอยู่ในไข่แล้ว แล้วก็ไอ้ มะระก็มีรสชาติขมๆหน่อยนิดๆนะคะกระเทียมดองก็จะเค็มหน่อยๆนะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ
ที่ตอนล้างมะระก็ใส่เกลือไปหน่อยนะ
เดี๋ยวว่าจะไม่ใส่จะใส่น้ำตาลนิดนึง
เพื่อให้ครบรส
เพื่อให้ครบรสหน่อยใส่น้ำตาลหน่อยนึง
แต่จริงๆกระเทียมดองก็มีความหวานนิดๆแล้ว
จะ
อันนี้แล้วแต่รสชาติแล้วนะฮะ
แล้วแต่ชอบของ
บ้านใครชอบไม่ชอบก็ใส่น้อยใส่มาก เอาตามชอบ
เอาตามชอบค่ะ
นี่เห็นคุณทำเบาๆมือใช่ไหมไม่ให้แหลก กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
กลิ่นมาแล้ว ไข่ก็ยังเป็นชิ้นอยู่นะคะ ใช้ไฟ นะคะ
อ๋อเบาๆให้มัน
ปานกลาง
ค่อยๆแห้งหรือเปล่า
เดี๋ยวจะชิมดูสิ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อย่าลืมว่าเรากินกับข้าวต้มเอา
ใช่
รส นั่นนิดนึง ถ้าร้อนไม่ต้องคาย แต่หอมไข่ขึ้นมาแล้ว โอเคแล้วใช่ไหม
อร่อยมาก
เพราะว่าเมื่อกี้เสนใส่ไอ้นั่นลงไปในไข่เยอะ
เอาอะไรล่ะหอมกระเทียม หอมกระเทียมแล้วก็ หอม ไข่ แล้วคุณตั๊กก็จะใส่กระเทียมโรยไปนะคะ พอเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปิดไฟ
ปิดไฟเรียบร้อย มะระผัดไข่คุณตั๊กนะคะน่าทานไหมคะ FC ดูนะ แห้งๆค่ะผัดแห้งๆอร่อยพี่โรจะชอบ
ทานกับข้าวต้มนะ ก็หัดให้โดโด้กินมาลงมาละอะไรไปด้วยนะฮะ ก็ไม่แห้งไม่แห้งไม่แฉะอะไรเท่าไหร่
กรอบ
มะระก็ยังเป็น ชิ้นอยู่ไม่เละ
ไม่เละค่ะ
สุดท้ายแต่งหน้าด้วย
สุดแต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ คุณตั๊กก็จะเอากระเทียมเจียวกรอบๆนะคะโรยหน้าเลย
หอม
นะคะคุณตั๊กก็ใช้กระเทียมเจียวที่เรา
แต่ว่าหอมไข่อ่ะกินไข่ขึ้นมา
หอมค่ะ
เตะจมูกมากเลย
ใส่เยอะๆค่ะมันจะได้อร่อยกระเทียมเจียว
โรยพริกไทยไหมอ๋อพริกไทยโรยอยู่ในไข่แล้วนี่
พริกไทยมีอยู่ในไข่แล้วหอม
ไม่ใส่ หรือถ้าชอบก็โรยอีกได้นะถ้าใครชอบ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าครูตั๊ก จะเป็นปฏิปักษ์ต่อ
พริกไทย
พริกไทยนิดหน่อย
แต่ก็กินนะตอนนี้เพราะมีโควิดก็จะทานพริกไทยหน่อย ค่ะ FC มะระผัดไข่นะคะของครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้ทั้งนั้นนะคะอร่อยมากมะระลูกนี้เท่าไหร่รู้ป่ะคะ19 บาทยังไม่ถึง20เลย19 บาท
ไข่ 4ฟอง
มาไข่4ฟองนะคะแค่นี้แหละค่ะ ก็ได้อาหารเมนูมื้อ
จานนี้ก็ประมาณไม่ถึง50 บาทเนาะ
ไม่ถึงค่ะ
เครื่องปรุงอยู่กับบ้าน
โอเค ค่ะ
แต่ว่าจานใหญ่กินได้4คน5คนแล้วเนี่ย50 บาท พี่โอโด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ก่อน
หันมาทางนี้
หันมานี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้โดโดกินอะไร กินอะไร
อะไรไข่ผัดอะไร
ไข่เจียวไข่เจียว
กินอะไร
ไข่ผัดอะไรไข่ผัดมะ
ไข่ผัดไข่โป๊
ไม่ใช่ผัดมะละ
ผัดมะละกอ
ผัดมะระ
<laughs> มะระ ที่บอกไข่เจียวเนี่ยคือประท้วงจะเอาไข่เจียวแต่ว่าถ้ามีไข่เจียวอะโดโดจะไม่ยอมทานฮะ
ไม่เป็นไรนี่มีกุ้งแล้ว
นี่ฮะ เมนูของเรามะระขึ้นโต๊ะแล้ว
ไข่ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกอันนึงอยู่อีกคลิปนึงครับเพื่อนๆตามดูน่าทานไหมอันนี้คืออะไรคุณ
เห็ดฟางผัด เอ
กุ้งน้ำมันหอย
ไม่ใช่ ค่ะใช่เห็ดฟางผัดกุ้ง
หรือเห็ดฟางน้ำมันหอยกุ้งอะไรนี่แหละ
เห็ดฟางผัดน้ำมันหอยกุ้งสด
คุณ ให้พี่โดชิมเลย
อืม
คือจริงๆอ่ะเมื่อกี้ยังบอกครูตั๊กว่าทำไข่เจียวให้โดโด้ไหมครูตั๊กอย่าเลยถ้ามีไข่เจียวก็จะไม่กินอย่างอื่น เพราะว่าถ้าข้าวต้มเนี่ยเขาจะไข่เจียวกับนี่ฮะเครื่องเคียงของเขาเนี่ยแต่เขาจะกินกับนี้ข้าวต้มกับนี้ เนี่ยมันมีไข่ลูก โดโด้เนี่ยเขาจะไข่เจียวกับผักกาดดองนะเป็นอาหารหลักเขาตั้งแต่เด็ก
แม่ช้อนใหม่ให้
ๆแล้วก็เอาน้ำผักกาดดองราดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเราจะแกล้งให้เขากินมะระไงฮะ
อืม
เป็นไงโอเคไหม ตักเองเลยโด้นี่ มะระ
อืมอร่อยลูกอร่อย กินเลยครับ
ตักมะระด้วยกินมะระด้วย
ตักมาละ เก่งแล้ว
กินมะระด้วย
กระเทียม พอแล้วครับ
จะแกล้งให้กินมะระ นี่ฮะสูตรของ
happy
โดโด้ก็คือเนี่ยแหละน้ำผักกาดดองเนี่ยคือสิ่งที่เขาชอบ
happy อ่ะ
แล้วก็ชอบอยู่ยี่ห้อเดียวด้วยนะ <laughs> แต่ว่าฝึกได้แล้วฮะตอนนั้นเอาเจ้าที่มาสั่งมาจากเยาวราช
อร่อย
ที่มีผสมน้ำมันงาเขาก็ชอบทาน แต่ไม่ทานเนื้อผัก ไม่ทานเนื้อผักกาด มันแข็งๆแต่มะระนี่น่าจะทานไหมคุณ
ทานค่ะกินแล้ว
ทานอยู่ แล้วคุณตั๊กเป็นไงล่ะชิมแล้วเป็นไงของตัวเอง
อร่อย มันก็อร่อย
บอกซิบอกสูตรรสชาติ
มันหอม รสชาติมันหอมไอ้ไข่นะคะแล้วก็หอมกระเทียมแล้วก็มะระก็ไม่ขมเลยค่ะมะระแบบกรอบ
ไม่ขมนะ
มะระกรอบมากค่ะเพราะว่าเขียวอยู่ตลอดเวลาพอเราน็อกน้ำเย็นลวกแล้วน็อกน้ำเย็น
ชิมมั่งครับ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง คุณตั๊กผัดแบบละเมียดละไมมากเอาตรงไข่ไข่ให้พี่โดไม่ไข่ จะชิม ไข่มันสงสัยจะหนักนะมันลงไปอยู่ข้างหลัง เนี่ยและที่สำคัญมีกระเทียม
ทั้งกระเทียมโทน
โทนใส่ไว้ด้วย
กระเทียมเจียว
ใช่ ชิมบอกรสชาติไม่เชื่อครูตั๊กครูตั๊กเป็นคนทำ มะระยังกรอบอ่ะ มะระยังกรอบอ่ะ ไม่ขม ซึ่งผมไม่ชอบ มันมีกลิ่นมะระแต่ว่ารสชาติความขมมะระมันหายไปแล้ว ถ้าคนไม่ชอบทานขมเนี่ยทานได้เลย ต้องเคี้ยวโดน กระเทียมโทนด้วยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะขัดใจครูตั๊กแล้วว่า น่าจะใส่น้อยไป กระเทียมโทน เอาตรงกระเทียมเจียวหน่อย เดี๋ยวพ่อเอาไข่ให้อ่ะ เอามะระด้วยเอาเมื่อกี้ไข่แล้วมะระด้วยกินด้วย ไม่ไข่ แต่เมื่อกี้คุณก็ที่คุณตักก็ติดมะระไปเยอะใช่ไหมเมื่อกิน ไม่ขมไงโดโด้ก็เลยทานได้ นี่ฮะ หรือจะทานแหนมกับอะไรก็ได้เนี่ยผมมีเครื่องเคียงหลายอย่าง เอาขิงดีกว่าตอนนี้ต้องมีขิง ขิงดองขิงดอง ขิงดองมีสองอย่างเนี่ยขิงแบบนี้ แล้วขิงแบบแดงๆผมว่าขิงแบบแดงๆอ่ะมันอาจจะอ่อนไปอันเนี้ยมัน เข้มข้นดี ใส่ลงไปด้วย กระเทียมโทนน้อยก็เอาอันนี้เยอะๆ ครูตั๊กต้องลองนะ เดี๋ยวกินเอาขิงที่ใส่ด้วย ตอนนี้กำลังจะต้องการสมุนไพร สุดยอด เมนูครูตั๊ก ครูตั๊ก ลองอย่างที่ผมบอก ตอนนี้บังคับที่จริงอ่ะครูตั๊กไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกใช่ไหม พอมาตอนนี้ต้
กินสมุนไพรเลย
องลอง เป็นไงสมุนไพร
อร่อย พ่อลูกพากันทานข้าวต้มกัน แต่คุณตั๊กทานข้าวสวยเพราะคุณตั๊กชอบทานข้าวสวยร้อนๆ
ครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ คงเท่านี้เนาะ
สำหรับคลิปมะระผัดไข่นะคะ คุณตั๊กก็จะทานเผื่อ FC นะคะ พี่โดเริ่มชอบแล้วตักไปลูกไป
พี่โดชอบแล้ว
เอาวางตรงนี้
คิดถูกที่ไม่ทำไข่เจียวให้เขาถ้าทำไข่เจียวไม่โดไม่กินอันนี้หรอก
คุณตั๊กก็ฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กช่องโดโด้พาเที่ยวเยอะๆนะคะอยากจะให้ครูตั๊กทำเมนูอะไรบอกมานะคะจะทำให้ดูนะคะ
ครับ
ค่ะครูตั๊กฝาก FC นะคะเป็นกำลังใจเมนูครูตั๊กด้วยนะคะแล้วก็ให้ FC ดูแลสุขภาพ เราจะผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนพี่โด
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ